ทุกท่านอยู่กับผมแซมเช่นเคย วันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft ซึ่งทุกคนเห็นว่าผมเริ่มมีเกาะแล้วก็ เปิดฟังรอบๆมา แล้วมันฟาร์มอย่างนาน ของกูจะหาเจอ นี่ก็โชคดีเจอของดีเยอะเนี่ย โชคดี เจอรางไฟเก่า หมดความรักเลย ไม่เกี่ยวอะไรกับความรักเพราะอื่นช่างมันเถอะ ซึ่ง ระหว่างที่ผมฟาร์มของในนี้อยู่ ก็เจอสิ่งที่น่าสนใจ ของ spawner แล้วก็แมงมุมเวน โอ้ยเดี๋ยวกูจะตาย โอ้ยเดี๋ยวกูจะตาย ต้องลงตัวให้ดีแล้วครับเนี่ยไม่งั้นกูตายแน่ๆ อย่าเข้ามา โอ้ยโอ้ยโอ้ยเชี่ยแม่ง ผิดแม่งเล่นงานกูโอ้กูจะตาย ว่าออกจากที่นี่ก่อนดีกว่า ตอนนี้กูไม่น่าพร้อมที่จะลุย แล้วกูหาทางออกไม่เจอด้วยเอา กูหาทางไหนวะเนี่ย อ๋อกูหาทางออกกูไม่เจอ หาละ แย่ละ กูหาทางออกไม่เจอ ไอ้เหี้ยกูติด ที่เนี่ย กูติดที่นี้วะ ลองหาทางอื่นก่อน ไม่มี ลองหาทางออกอื่นก่อน เหี้ย โอ้ยดันไอ้นี่ตัววะ หาทางออกก่อน หาทางออกไม่เจอ แย่แล้วไงล่ะครับท่านผู้ชม หาทางออกไม่เจอ เข้าได้แต่ออกไม่ได้เหี้ย เวรกรรมจริงๆ โอ้ย เดินไปรอบๆเออฝุ่นปะวะเนี่ย โอ้ยกูติดที่อะไรเนี่ย นี่มัน โอเค กูยังเดินหาทางออกเหมือนเดิม ไอ้เหี้ย อย่าเข้ามา ไอ้เขียวไอ้เขียวอย่า เชื่อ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  โอเคโอเคโอเค กูเกือบแล้วหลอนกูจะตายแล้ว โอ้ยแล้วกูเจอของไม่ดีด้วยนะ เชื่อแล้วกูคงมีของขับขี่ม้ากันด้วยนี่ คนเก็บด้วยกันที่นอนได้ ทำของตอนนี้ทำที่นอนได้แต่กูหาทางออกไม่เจอ เชี่ย กูเข้าได้แต่ออกไม่ได้ เชี่ยอะไรวะน่ะ เชี่ยกูหาทางออกไม่เจอ โอ้ยเชี่ย เลยเชี่ยกูตกใจ เชี่ยอะไรวะน่ะเมื่อกี้ อุ้ยไงกูจะทางออกแล้วเชี่ยผมว่า อยู่ไหนอยู่ไหน คน อยู่ไหนสกิป นี่ทางออกนี่ทางออก เชี่ยจะเล็กจะเล็กกูจะเล็กแล้ว ว่าฟาร์มของต่อนี่เอาดีกว่า ทุกคนต้องระบายทุกคนต้องระวังระบายดีแล้ว เชี่ยแม่ง ที่อันตรายเหี้ย ห้ามลึก โอ้ย เปลี่ยนก่อน โอ้ยเชี่ยเนี่ย เฮ้ย เหล็กเอาเหล็กอยู่ไหนวะ เอาขวาเหล็กไม่เจอเอา โอ้นั่นไงอยู่ตรงนั้น ไม่ไปทาง เชี่ยไม่ไปทาง ที่กูต้องระวังลาวาอีก โยก อยู่ไหนวะ กูตาบอดไอ้เหี้ย อยู่ไหนวะ เฮ้ย วันนี้ รถกูจะหมดอยู่แล้ว กูต้องออกไปฟาร์มรถไหนเนี่ย เอาเลยครับถอด ครับถอดผักมาเหี้ย รถกูเหลือแค่2 อันเนี่ย โอ้ยเหี้ย กูจะตายแล้วด้วยกูไม่ได้ทำอาหารเพิ่มด้วย ชิบหายแล้วไง ตรงนี้เราทำอาหาร โอเคแล้วกูจะห่อของต่อด้วย เชี่ย กูกันไว้กูยกโล่ไว้ก่อน กูจะโดนยิงออกยังไม่รู้เลยเหี้ย กูคาบของต่อด้วย ไหนว่าสติ๊กเอา อยู่ครับเลี้ยง โอ้ย เชี่ยเชี่ย เชี่ยเวนกับตามทันในสัตว์ เฮ้ย กูยกโล่กัน กูยกโล่กัน กูฟันไอ้เหี้ย ห้าว เชี่ยไม่ห้าว กูขาดเพิ่มได้สัตว์ อะไรวะนะ เฮ้ย โอ้ยอยู่บนโดนเผา ไม่มีน้ำ ชิ้นนี้มัน กูขับกูแค่นี้แหละ แค่นี้ออกต่อ ลวดลายหน่อย อันตรายจริงไอ้เหี้ย กูเอาเนื้อก่อน เนื้อก่อนนี่ตอนนี้ มันกูสั่นไอ้ตอนนี้มันกูสั่น ถ้ากูตายครั้งนี้กูแบบ เชี่ย กูตายครั้งนี้มันหาของไม่ได้ โอ้ยไอ้เขียว ไอ้เขียวสองตัวกูไม่อยู่ ตัวกูไม่อยู่แล้ว มันมีเยอะขนาดนี้กูไม่อยู่ไอ้ กูไปละกูไปละ กูกลับขึ้นด้านบนดีกว่า แล้วไม่ปลอดภัยอะไรวะ ตอนนี้กูไม่พร้อมด้วยเหี้ย คือลงมากูนี้กูได้ตายอ่ะ ในทางออก กูเจอแล้ว ตอนนี้กูได้ของมาพอด้วยตอนนี้กูได้ของมาพอใจแล้วเหี้ย อย่างน้อยกูได้ของมาพอแล้ว โอ้ย ไปดีกว่า โอ้ยชิมืดแล้ว ชิมืดแล้วโอ้ เชี่ยกูรีบหาไม้ก่อน กูรีบทำไมกูไม่ขนมันมาวะ โอ้ยโง่ ไป รีบขุดไม้ด้านบนดีกว่า มืดละกูลงสมุดเลย แล้วกูก็ไม่ได้สร้างบ้านไว้ด้วย เฮ้ย เดี๋ยวนะเช้าหรอวะ ไม่เช้าเราจะพุ่งพบค่ำวะนะ โอ้ย ขึ้นไป กูมาดูพระอาทิตย์ก่อน ดูจากภาพแล้ว น่าจะเพิ่งเช้าแล้วเนี่ย เพิ่งเช้าไอ้เหี้ย นี่กูลงถ้ำมาข้ามมาคืนเลยเหรอวะ กูได้มา กูหาที่สร้างที่พักก่อน หาที่สร้างบ้านกูก่อน อะไรใช่ ไม่กูลงถ้ำข้ามคืน กูไม่หลับไม่นอนเลยลงถ้ำข้ามคืนเลย เฮ้ยหาทางไปก่อนตรงนี้กูติด อ๋อนี่เลย ตรงนี้กูมีหินอย่างเยอะเลย กูหินมาเยอะจัดตอนเนี้ย กูเดินหาที่ทำสร้างบ้านต่อก่อน ป่านี่ปะวะ ป่าไม้ขาวไอ้เหี้ยเรียกป่าไม้ขาว เฮ้ยตรงนี้อะไรวะ ดูดีกว่า เดี๋ยวทำกูไม่ลงทำกูไม่ลง กูไม่ลงทำ เชื่อหายใจ ตรงนี้ ก็ โอ้ยเนาะ โอ เค กูอยากขึ้นได้ยากลำบากเหลือเกิน ไปกันดีกว่า โอ้ยแหลกเครื่องกูแหลก ไม่มีทำเลสร้างบ้านเลยวะ เชี่ยไม่มีทำเลสร้างบ้านเลย ไหนวะหาที่ทำเลสร้างบ้านก่อน แกะ ทำไมวันนั้นไอ้กูไม่เจอแกะเลยวะแล้วแม่งวันต่อมาแม่งเจอแกะเพียบเลย มึงฟังอะไรตลกกับกูแน่ๆกูไปแล้วกูไปเกาะหนึ่ง เชี่ยตอนนี้มีแกะอีก โอ้ทำไมตรง ไหนมุ่งหวานแม่งไม่มีแกะเลยวะ เสือกวันนี้เสือกมีแกะ ขออภัยความหยาบนะครับทุกคน ขออภัยสำหรับความหยาบจริงๆ โอ้ยเชี่ยลำบากเกิน วัว กูต้องการ โอ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย ใครมาระเบิดอะไรวะโอ้ยเหี้ย ไปต่อดีกว่า เออทำไมมันมาครับอยู่วะ โอ้ช่างมันเถอะ กูไปแล้วกูไปแล้ว ตอนนั้นที่ราบหมดว่าสร้างบ้านจริงๆ โอ้นั่นมันที่ราบเยอะว่ะสร้างบ้านได้ ไปแล้ว ตัวต้องเปิดลำโพงนะ ไหนวะ อยู่ไหนวะโอ้ยเหี้ย ซอมบี้อะไรเนี่ย ไม่มีอะไรเลย โอ้เราก็นึกว่าจะมีของดีซะหน่อย ไปดีกว่า ไปต่อแล้วไปต่อ ของกูเริ่มสึกหรอแล้ว ไปดีกว่าไปแล้ว ตรงนี้แหละสร้างบ้านได้เลย อะไรวะตรงนี้ถูกใจ กูสร้างตรงนี้แหละ สร้างบ้านใหญ่ๆหรอก กูสร้างบ้านเล็กๆ กูสร้างบ้านที่กูพออยู่ได้แหละ เชื่อน้องแม่งกูรู้สึกปลอดภัย กูสร้างบ้านทำให้กูรู้สึกปลอดภัยดีกว่า โอเค นี่62เย้ กูหาตัดไม้ก่อน ไม้อยู่ไหนวะ อะไร ว่าหาตัดต้นไม้ก่อน เดี๋ยวนะ กระเป๋ากูมีไม้อยู่นี่หว่า ไอ้เหี้ยแล้วฝนตกด้วย นี่โทษว่า บอกไฟบ้าน นอกบ้านดีกว่า คิดวางของ กูวางของแล้ว ทำตรงนี้เนี่ยเฮ้ย เนี่ย ประตูสามบาน เตียงหนึ่ง ก็พอแล้ว วันนี้กูไม่ใช่อยู่อาศัยแล้ว อยู่อาศัยแล้วโอ้ยเชี่ยแตก ก็เห็นว่าวันนี้ก็จบกันแค่นี้ดีกว่า วันนี้ก็ฝนตก วันนี้ก็พอแค่นี้ครับทุกท่านโอเคจบคลิป อยาก จะลืมกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปตอนต่อไป ขอบคุณครับ